มณีรู้สึกหิวโหยของสดของคาว จนน้ำลายไหลเยิ้ม มันกระหายจนท้องไส้ของเธอ ร้องดังโครมคราม หญิงสาวไม่รอช้า เธอเดินลัดเลาะทุ่งนา ย่องเข้าไปที่คอกวัวของยายชะม้อย มณีใช้พลั่วด้ามใหญ่ฟันเข้าที่หัว และพยุงวัวจนล้มลง ตับไตไส้พุงของวัวทะลักออกมา มณีใช้สองอุ้งมือโกยเครื่องในเหล่านั้นมากัดกินจนเต็มพุง เธอกลับมาบ้านนอนอิ่มแปล โดยไม่รู้สึกตัวเองว่า ทำอะไรผิดไปเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่หลวงพ่อทูล ได้มรณภาพลงไป เรื่องราวของท่านก็ถูกเล่าขาน ในทางที่ไม่ดีมาโดยตลอด น้องสาวเพียงคนเดียวของท่าน ชื่อว่ามณีได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับชายต่างหมู่บ้าน ยังคงใช้ชีวิตลำบากเพราะถูกมองว่าครอบครัวเดียวกันน่าจะเป็นคนไม่ดีเหมือนพี่ชาย เธอจึงไม่ค่อยออกไปพบปะผู้คนอาศัยอยู่ที่บ้านสวนท้ายทุ่งนา ห่างไกลจากหมู่บ้าน สามีของเธอ ต้องคอยออกไปรับจ้างต่างจังหวัด และกลับมาเยี่ยมมณีเดือนละครั้งทำให้เธออยู่ตัวคนเดียวจนเคยชินและทำไร่ทำสวนปลูกผักขายเป็นอาชีพเสริม แต่สิ่งที่ยุ่งยากไปมากกว่านั้นคือ มณีต้องนำผลผลิตไปขายในต่างถิ่น เนื่องจากคนในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าพูดคุยกับเธอเลยสักคน ช่วงนี้เข้าฤดูฝน พืชผักปลูกไว้ไม่ค่อยสู้ดี ล้มตายกันละเนระนาด มณีรู้สึกหดหู่ใจ ไม่เป็นอันกินอันนอน แต่แล้วเธอรู้สึกเหมือนว่าอุณหภูมิในร่างกายของตนกลับเปลี่ยนไป มันดูร้อนรุ่มมาจากเท้า ลามมาที่หัว จู่ๆขนลุกซู่ทั้งตัวกลับบ้านหนาวสั่นสะบั้นแทน ขณะที่กำลังแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ได้มีเสียงหญิงแก่พูดขึ้นว่า
นางมณี เอ็งถูกเลือกให้สืบทอดทายาทปอบเชื้อของตระกูลเราแล้ว จากนี้ไป เอ็งเป็นปอบถึงแม้จะยอมรับหรือไม่ก็ตาม
ทันใดตัวของมณีสะดุ้งเฮือ ราวกับมีอะไรเข้าไปสิงในร่างกายของเธอ ตาขาวของเธอกลายเป็นสีแดงก่ำมองขวางลอกแลกไปมาคล้ายกับถูกสะกดจิต แต่ความรู้สึกลึกๆมณียังคงพยายามควบคุมตน ให้สู้กับสิ่งลี้ลับนี้
เอ็งไม่สามารถฝืนชะตาของเอ็งได้หรอกนางมณี ทำตามที่ข้าสั่งเอ็งจะร่ำรวย ได้ในสิ่งที่ต้องการไม่อับจนเช่นนี้อีกต่อไป
มณีได้ยิน จึงเกิดความอยากได้อยากมีขึ้นมาในทันที
ก็ได้ ข้าจะยอมรับในสิ่งที่ท่านมอบให้
เธอหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งเพราะได้รับพลังเชื้อเข้ามาในตัวตน มณีรู้สึกหิวโหยของสดของคาว จนน้ำลายไหลเยิ้ม มันกระหายจนท้องไส้ของเธอ ร้องดังโครมคราม หญิงสาวไม่รอช้า เธอเดินลัดเลาะทุ่งนา ย่องเข้าไปที่คอกวัวของยายชะม้อย มณีใช้พลั่วด้ามใหญ่ฟันเข้าที่หัว และพยุงวัวจนล้มลง ตับไตไส้พุงของวัวทะลักออกมา มณีใช้สองอุ้งมือโกยเครื่องในเหล่านั้นมากัดกินจนเต็มพุง เธอกลับมาบ้านนอนอิ่มแปร่ โดยไม่รู้สึกตัวเองว่า ทำอะไรผิดไปเลยแม้แต่น้อย รุ่งเช้ายายชะม้อยมาเห็นสภาพศพของวัวแกถึงกับช็อก แกไปเรียกลุงสอนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โอละว่า สภาพศพของวัวยาย ดูไม่จืดเลย ถ้าไม่ใช่คน ก็สัตว์ใหญ่ๆมาทำร้ายมันแน่ๆลุงสอนกำชับชาวบ้านทุกครัวเรือนให้คอยระแวดระวังความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยง แต่เรื่องราวกลับดูแย่ลงกว่าเดิม ในคืนนั้น เสียงหมาเห่าฮ้อนกันเป็นหมู่คณะดังมาจากท้ายหมู่บ้าน เธอเปลี่ยนไปราวฟ้ากับเหว ร่างกายผอมแห้งผมเผ้ายาวติดกันเป็นก้อนปกคลุมใบหน้าของเธอ ตาเขียวที่นอนป่วยเป็นอัมพาตไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จู่ๆปอบมณี ย่องเบาเข้ามาที่บ้านของแก
มาให้ข้ากินซะดีๆตาเขียว ไหนๆก็จะตายวันตายพรุ่งอยู่แล้ว ข้าจะช่วยสงเคราะห์ให้ไวขึ้น
มณีถือโอกาสที่ลูกชายของตาเขียวออกไปหาปลาเข้ามาย่องฆ่าแกอย่างโหดเหี้ยม ปอบมณีเคี้ยวหมากเต็มปาก แล้วพ่นน้ำแดงใส่ตาเขียวจนเปลือเปื้อน มือของเธอล้วงเข้าที่ทวารหนักของตาเขียว แล้วกระชากไส้ออกมากินจนหมดพุง ตาเขียวนอนตายตาค้างอย่างอนาถ ลุงสางลูกชายของตาเขียว กลับมาจากหาปลา เขาพบศพผู้เป็นพ่อจนล้มทรุดลง มึงเป็นใครกัน ถึงทำกับพ่อของกูได้ขนาดนี้ กูจะตามล้างแค้นมึงให้จงได้ เขาร้องไห้แทบขาดใจ ท่ามกลางชาวบ้านที่มาดูศพ เมื่อลุงซ้อนมาถึงก็ต้องตะลึงอีกครั้ง ชักจะปล่อยไว้ไม่ได้ละ พวกเอ็งตามข้ามา ลุงสอนพาชาวบ้านบางส่วน เดินตรวจดูรอบหมู่บ้านเพื่อจะพบหลักฐานอะไรบางอย่างที่หาตัวคนร้ายเจอ แต่สุดท้ายกลับไม่พบอะไรเลย นับวันก็มีแต่เรื่องน่าจะพึงกลัวอยู่ไม่ขาด ชาวบ้านบางคน ถูกปอบมณีเข้าไปสิงกัดกินเครื่องในจนป่วยตาย บางคนนอนซมตัวเหลืองเผือดซีเหมือนโดนสูบเลือดสูบเนื้อ ไอ้ปองจึงคุยกับลุงสอนเรื่องนี้ ข้าว่าเราต้องพึ่งไสยศาสตร์แล้วล่ะลุงสอน ข้าได้ยินมาว่า มีหมอผีมาจากอีสานมาขอพักที่วัดป่าเมื่อวานนี้ แล้วเราจะรออะไรอยู่ล่ะ ไปกันตอนนี้เลย เมื่อไปถึงวัดป่า ลุงสอนได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากหมอผี และเล่าเรื่องเล่าคร่าวๆให้ฟัง หมอผีหนุ่มคนนี้เหมือนจะไม่มีวิชาอาคมเอาเสียเลยแต่แล้วบอกว่า ขอเวลานั่งทำสมาธิ หลับตาเชื่อมจิตสักพัก ไม่นานเขาบอกกับลุงสอนว่า ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลหรอก มันเป็นคนในหมู่บ้านนี้แหละ ข้าบอกได้เลย ปอบตัวนี้มันไม่ธรรมดา มันเป็นปอบอย่างนั้นดือ ไม่น่าเชื่อว่า หมู่บ้านเราจะมีผีปอบจริงๆ บอกข้ามาเถอะ ว่ามันเป็นใคร ข้าจะไปแก้แค้นให้พ่อของข้าเสียที เอ็งตามข้ามา มันอยู่ท้ายทุ่งนานี่เอง เมื่อไปถึงลุงสอนและชาวบ้าน แทบไม่เชื่อสายตา เพราะบ้านหลังนั้น มันเป็นบ้านของมณี น้องสาวของหลวงพ่อทูลที่ทุกคนต่างไม่สนใจเธอมานาน อีมณีมึงนี่เองหรือที่เป็นปอบพี่ชายเป็นพระชั่ว น้องยังจะชั่วตามอีก เอาละมึงต้องเจอกับกูหน่อยแล้ว ไอ้ปองไม่รีรอวิ่งฝ่าชาวบ้านออกไปอย่างไม่เกรงกลัว มันตะโกนเรียกมณีออกมาเสียงดังแต่พบเพียงความเงียบงัน ไอ้ปองวิ่งเข้าไป ใช้เท้ากระทืบประตูบ้านและพังเข้าไป เขาเห็นเธอกำลังนั่งหันหลังสวดมนต์ใส่ชุดดำยาว
มึงมีอะไรกับกูหรือไอ้ป่อง เด็กกระโปรงอย่างมึง ควรไปหลบอยู่ชายกระโปรงผู้หญิงนู่น
ไอ้ปองโมโหจนลมออกหูถือมีดปลายแหลมวิ่งเข้าไปหวังแทงมณี เธอไหวตัวหันกลับมาพร้อมกับชิงบีบคอไอ้ปอง แล้วกระชากไส้ออกมา มัดคอไอ้ปองไว้บนขื่อบ้าน มณีกระโดดโยงโยงเส้นกระตู ปรากฏให้ชาวบ้านเห็น ชาวบ้านกลัววิ่งแตกหนีกระเจิดกระเจิง ล้มคอพับเข่าทรุดกันเป็นแถว เหลือแต่เพียงลุงสอน และหมอผีหนุ่มยืนเผชิญหน้ากับปอบมณี ลุงสอนหยิบปืนคู่ใจ เล็งเข้าไปหวังปลิดชีพ แกลั่นไกใส่มณี2-3 นัด แต่เธอกลับกระโดดหลบหนีได้ทุกครั้ง หมอผีหยิบข้าวสารเสกออกมา บริกรรมคาถาโยนใส่มณี จนเธอมีอาการร้อนวูบวาบ
มีฤทธิ์เดชเท่านี้หรือที่จะมาจัดการข้า ไอ้พวกก้างขวางคอ
งั้นมึงเอานี่ไปกินซะอีปอบเชื้อ หมอผีวิ่งเข้าไปให้ใกล้ตัวมณี แล้วยัดเหล็กน้ำผีใส่ในปากเธอจนได้ มณีกระเสือกกระสนพยายามอาเจียนออกมา แต่ก็ไม่เป็นผล เธอวิ่งเข้าไปสิงร่างไอ้ปอง แล้วกินไส้ตับของมันจนหมด จากนั้นความอิ่มได้ทำให้มันอ้วกเหล็กน้ำพีออกมา มณีกลับมามีพลังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยโทสะ ที่ฆ่าใครก็ได้ที่ขวางหน้าเธอ ปอบมณีเสนอหน้ายืนยิ้มเยาะเย้ย ที่หมอผีได้ลุงสอนจัดการเธอไม่ได้ เธอกระโดดขึ้นต้นตาล แล้วโหนก้านลงมาเตะที่คอลุงสอนจนแกสลบไป หมอผีหนุ่มเริ่มบริกรรมคาถาอีกครั้ง แต่ในขณะนั้นมณีใช้ความเร็วเตะเข้าที่ข้อพับขา หมอผีล้มลงคุกเข่า ตั้งตัวไม่ทัน ทันใดลุงสอนที่สลบไป กลับฟื้นมาอีกครั้ง แล้วถือปืนขึ้นมาหมายจะยิงมณี แต่ถูกเธอหยิบกระบอกปืนหันเข้าไปที่ใบหน้าจนกระสุนพลาดยิงเข้าที่ขมับ ทะลุคอหอยลุงสอน หมอผีตั้งสติบริกรรมคาถาอีกครั้ง หยิบอาวุธเป็นดาบเหล็กไหล ฟันเข้าที่หัวของมณี จนเกิดมนต์แสงสีเขียวประกายออกมา มณีร้องไห้ทุรนทุรายอย่างทรมาน ร่างของเธอนอนล้มลงกับพื้นดิน ทันใดนั้นก็เกิดพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก วิญญาณปอบหญิงแก่พุ่งออกจากศพมณี หมอผีหนุ่มรีบจัดการให้สิ้นซากเขาโยนดาบเหล็กไหล พร้อมกับบ่วงมนต์ทรงพลังแทงเข้าที่ตัวของผีแก่จนมันขยับไม่ได้ เขาบ่นพึมพำในป่า จนวิญญาณผีตนนั้นกรีดร้องสลายร่างหายไปจนหมดสิ้น หลังจากนั้นฝนที่กระหน่ำก็จางหายไป ราวกับไม่เคยมีฝนตกลงมาเลยสักนิด หมอผีนำศพของลุงสอน กลับไปฌาปนกิจที่วัด โดยชาวบ้านทุกคนต่างโศกเศร้า กับการจากไปของผู้นำที่กล้าหาญของพวกเขา เรื่องราวของปอบมณี น้องสาวของหลวงพ่อทูล ยังคงถูกกล่าวขานจารึกไว้ ส่วนสามีของมณี ที่กลับมาเยี่ยมบ้าน ก็ยังคงตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอ เขาไม่มีหน้าที่จะอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกต่อไป จึงย้ายหนีไปอยู่ต่างถิ่น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องปอบเชื้อมณีน้องสาวหลวงพ่อทูล หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ